แล้วค่ะแจกแจกแจกใครเป็นรายแรกเอ่ย มา
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
เออยืนอยู่น้ำเพิ่นบักละเออ
น่าน
อ่ะเห็นแล้ว
อันนี้เป็นไข่เขาไข่เจียวด้วยลูก นี่มีไข่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นข้าวไข่เจียว
มันคือบ่เอาข้าวผัดเลยมันค่อยกินง่าย
ฮะ
เอาข้าวผัดให้มัน
มันไม่ข้าวผัดไม่ได้กะเพราใช่ไหมผัดกะเพรากับไข่เจียวมาเนี่ย
เต เอาแต่เผาว่าบักละเออ
เขาผัดกะเพราบอก
เออ อันนั้นก็ใส่ไปแล้วก็แล้วดอกถ้ามีผู้เอาก็ยกให้เขาโลด
เจ้าก็มาแนะแนวทางมันเนาะกำลังสิเออว่ะ
มันใส่หลายเสีย
เออ คนหนึ่งกำลังจะเสร็จคนหนึ่งก็มาแนะแนวทางใหม่
ก็ออกกันสิ
เจริญ ไม่ขายไงบ่โอ้
เอาตั้งแต่ละมันบ่ออกดอกไป
ขอบคุณครับ
บ่กล้ามา
เอาตั้งนั้นคือนั้นมาแต่บัดนี้
จ้ะ
เอาอีโอติ ขอบคุณครับ รายที่สองผ่านไปค่ะ
เฮ็ดมัน นั่นเอา
มาอีกแล้วสามรายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะกันค่ะกันค่ะย้ายกัน
น้ำใจ ขอบคุณค่ะ
นิ้วเฮ็ดจังได
เออเออ
จ้าไปบัดนี่ ไปพี่ไปทั้งพี่ออกทั้งพี่ก็ได้ลูกนี่
ไปได้นู่นออกไปสิไป
ไป
บอบอบอ
ไปไปไปโอ้ยน้ำดื่ม
เออน้ำกินดีกว่า
มาค่ะมา
ไปไปเข้าแถวค่ะ
น้องทามจะเอาน้ำดื่มหรือเอาน้ำอะไร
พูนเข้าแถวต่อเข้าแถวไป
อันนี้น่าจะเป็นไข่เจียวเนี่ย พวกเราอย่างมาตามสีอันนี้เป็นกะเพรา
ขอบคุณครับด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อู้มาไหวงามแต่น้อง
ออกมา
เอาแต่น้ำดื่ม
พลอย
อาท่านวัดเอาน้องนิ้วสวัสดีค่ะ
ได้หยอดน้องเงาหามเลย
มัน
ไปน้องทาม
มันนั่นเพราะอะไร
ไม่ใช่ใส่กระเป๋าตัวเนาะ
มันใส่ถุงอันหัวคูณสิบสี่ไปเลย
มันกองไง
อืม
ได้หยอดน้ำ
เอาแจ้งหา
เล็กน้อยมันบ่หูแล้ว
มันยังมา ในกระเป๋ามันมีอย่างไปนี่หรือไปเอาน้ำคู่
บ่มีหยัง
การจังหวะบ่มีหยังบอกว่าได้แต่สมมุติมานี่มาหน่ะเล่มเดียวกับดินสอแล้วก็
เอาแม่จะหยด
เอามานี่มานาก็เอาติ
ไอ้นั่น เด็กน้อยมันก็สิทยอยมาเรื่อยๆเพราะว่าบางคนก็แต่งตัวสางสิแหมมันเป็นมือแรก
ต้องได้ซื้อต้องได้เอา
บ่สมมุติหนังสือเอาอันเก่าไปติ
บ่ได้เอาหยังไปอย่างอะไรไม่จะน้ำไปซื้อจ้ะเนี่ย
มีหลายคนบ่ กลุ่มในบ้านมีหลายคนบ่นี่
กลุ่มในบ้านไปโรงเรียนหมดแล้วบ่มีคน
แล้ว ไปโรงเรียนหมดแล้ว
เอาก็ใส่ตรงนี้เหมือนธันวาเลยนั่นธันวาก็
ฮู้
ไปไปโรงเรียนแล้ว
ใส่ นั่น ต้องใส่ไว้แบบนี้น้ำ
บ่ได้หอดบ่ซื้อ
คันแม่นว่าเฮาเอา
น้องมิ้วก็ใส่แบบนี้
ไปตั้งอยู่หม้องนั้นโรงเรียนน่ะแม่น
ไปตั้งอยู่โรงเรียนบ่
เด็กน้อยก็สิหลาย
แจกเลยเนาะ กูโพสต์แล้วก็บ่มีคนอ่านโพสต์กูเว้ย
มากินข้าวเร็วๆทัดดาว ก็ไปนะแม่ไปพร้อมกันแม่ก็จะพาไปเหมือนกัน แต่เพื่อนๆเขาก็ได้ข้าวแล้วนะเขาก็จะไปกินเอาคืออิ่มไม่แท้ยังไม่พออิ่มยังไม่โตนะ ไปใส่รองเท้าทั้งนั้นไปใส่เอาเกิบโอ้ย
เออ
แต่อยู่น้ำพูดสิแง่แง่ที่พูดสิตีได้ดิ
เขาอันเขาโอนเงินมาให้หาโอ้ยสามร้อยเด้อ
นั่นได้เงินอีกแล้วน่ะ
แล้วไปเธอท้ามไปพร้อมทันวาบ่ เอา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหมตามอ่ะ
คือว่าคือว่าไปพร้อม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับธันวาไหม
อยากไปกับยา ยาน้ำกลนไปแล้ว รองเท้า รองเท้าก็บ่ใส่
มื้อแรกกันนี่กัน
เอาปลาต้องใส่ก็บอกคนไว้อยู่เด้อ เออเด็กน้อยใหญ่กินข้าวก้อนละสิบบาทบ่
ครับเดี๋ยวเขาก็แม่น่ะเพิ่นแจก ถ้ากันเดี๋ยวเขาแล้วเพิ่นแจกเขาที่ลูกเขาก็น่ะน่ะน่ะไปเขาแถวเอาแล้วไป ไปแม่น้ำพาลูกไปเอาเร็วๆเดี๋ยวคนได้เฮ็ดคลิปไปเด้ ไปไปพาลูกไปเอา
เออ เออ วุ่นวาย มันผู้ใดใส่ชุดมาแปลกๆ ใส่หมวกอีโมงอีเอ้ย ขับมอเตอร์ไซค์
มันบ่มาเอาเด็กหน่อยนั่น
<laughs>
มันบ่ นั่น
จุ่มใหญ่มันบ่ค่อยกินข้าว
มันบ่ป้อนนำมันเนี่ย
ซุมมันเรียนมอญน่ะ ฮะ
ว่าหมานี่ดอก
บ่มาเลยล่ะ
มันเปลี่ยนแล่นมันคนขึ้นไว้หมาตัวนี้
เหลือผู้ใดอีก
หมาตัวนี้ล่ะ มันก็แล่นน้ำดมไปจังซั่น มันบ่กัด
ป้าต้องใส่ก็บอกคนละเด้ ผู้จังน้ำมาเอาจ้ะ มันอาใต้ไปไป
เด็กน้อยมันท่านออกมา
นี่ได้เอาขนไปน้ำอันนั้นอยู่ ไปไอ้โรงเรียนน่ะ
เอาไปอ่ะ
อืมเอาใส่ไป
แม่มันโทรเอาไปใส่อยู่โรงเรียน มีหลายแต่พนักงานคน
มีลูกหลานไปโรงเรียนบ่มื้อนี้มีข้าวกล่องแจก
สองคนคุณน่ะ
เจ้นั่งท่าแจกอยู่บ้านเนี่ย
เนี่ย
จ้า
ข่อยนึกว่ามันเบิดแล้วแม่มันเหลือจักกล่อง
ไว้กล่องยังกึมอยู่นี่หลายกล่องเด้นี่
แหมไปเอาเขากล้องเพิ่นมีเขากล้องแจกอยู่บ้านหมอลำเด้อ เอามาเอามาเพื่อนั่นเลยเด้อเอาเอามาเอามาเพื่อมังกรกล้องหนึ่ง ดำที่รถแจกไปลูก บ้านหมอลำเขียวเพิ่นแจกเขาเพิ่นแจกเพิ่นโทรมาให้เขียว
จ้าจ้ามาเอานั่งท่าแจก
เพิ่นนั่งขายแจกอยู่หันไปไปเอาแจกก็แจกกันเพิ่นแจกกันแล้วหมอลำ
จ้า <laughs>
เอาพ่อสิพาไปเอาเขา
จ้ามามามา
แหละ
เอาข้าวข้าวหมอไปดิ
กระเป๋าท่านดาว
เอ้าน้องดาวไม่ได้ไปโรงเรียนสิ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
ไปวันไหนทำไมไม่แต่งตัวนักเรียน
ก็คุณครูสั่งให้ กระเป๋าอ่ะ
เนี่ย วันไหนจะไป วันไหนจะได้ไปโรงเรียน ใครจะไปส่งเสียทาง เอ๊ะ เอ้า กล้วยก็ไม่กินจริงกล้วยคือรถ มันก็ใส่ถุงวะ
รูปแล้วไปหาเลย
ใส่ถุงนี่นะ
มาเอาของกล้อง
น้ำตั้งชีวิตจะลืม บ่มีถุงใส่ให้ได้มั้ย อันนี้อันนี้น่าจะเป็นไข่อันนี้น่าจะเป็นกะเพรา จ้าแล้ว ถือดีๆลูกจับดีๆเพราะว่ามันบ่มีถุงถุงมันใส่บ่ได้เดี๋ยวมื้อหลังจะซื้อถุงมา มันถุงมันน้อยกว่า เอาเอาเป็นอย่างอีกเนาะตั้งนั้นสิเป็นสีวุ่นวายอย่างน้อยนะคะพี่น้องเอาคลิปนี้นะคะไว้สักมีสักก่อน ติดตามตอนต่อไปถ้าแจกไม่หมดเราจะต้องแจกไปแจกที่โรงเรียนนะคะเพราะว่า เอ่อคนยังบ่ทันหูเนาะ บางส่วนยังบ่ทันหู ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะรุ่งนภา Official ด้วยค่ะ